คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น แนะนำอย่าทำตาม อย่าเล่นตามเป็นอันขาด จะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ก็มาเจอกับหนูเช่นเคยร่วมกับช่องซาจิชาแนล V2 นะคะ ตอนนี้อยู่หน้าเกมอาแปะนะคะทุกคนวันนี้เรามาจัดให้ตามคำขอทุกคน FC ขอมาให้ซื้อไม้ 5,000 นะ แต่ไม่ได้บอกว่าหมุนเท่าไหร่นะคะทุกคนเราก็เลยจะมาจัดกันดูทุกคนคือไม่ได้ซื้อเบ็ด 5,000 แบบนี้เลยนะทุกคนไม่เคยซื้อเลยก็เป็นครั้งแรกนะที่ซื้อเยอะขนาดนี้นะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันทุกคนว่าจะได้กำไรกลับมาหรือเปล่านะคะอ่ะเราก็ไม่รอช้าค่ะทุกคนเราไปเริ่มเกมกันเลยจ้า ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมนะทุกคนกับทุน 10,000 บาทนะคะอ่ะก็อย่างที่บอกเลยนะคะ ทุกคนว่าวันนี้มาจัดให้ตามคำขอนะ จัดไปเลยค่ะทุกคนไม้ 5,000 นะ เบ็ด100 บาทนะคะทุกคน จะบอกก่อนนะว่ารอบแรกเราขอไม่หมุนละกันนะคะทุกคน เราขอไม่หมุนเนาะ จัดกันเลยดีกว่าทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ FC ที่ขอมาไม่ได้ขอว่าให้หมุนเท่าไหร่นะทุกคน แต่แค่บอกว่า จัด ซื้อไม้ 5,000 ให้ดูหน่อยค่ะหน่อยครับ ก็มาจัดให้เลยนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำเกมอะไรค่ายไหนก็สามารถ request มาได้นะคะทุกคน เดี๋ยวหนูจัดให้ทุกเกมทุกค่ายเลยนะ เฮ้ย ไม่แตกเลยเหรอ 600 เองทุกคน เฮ้ย อุ้ยเคมา ประทัดทองประทัด โอ้ยเต็มแผงทุกคน 11,520 มาเลยจ้ะทุกคน คือ ได้มาแค่600เองนะเมื่อกี้ แล้วอยู่ดีๆประทัดลงแตกแบบโอ้โหเลยทุกคน โอ้โหจริงๆนะ กำไรเน้นๆเลยอ่ะ ซื้อ 5,000 กำไร 5,000 ไปเลยนะคะ ก็ถือว่าเปิดฉากได้สวยทุกคน อ่ะรอบสุดท้าย โอ้โหไม่จ่าย ก็จบเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเราก็ได้รางวัลรวมมาทั้งหมด 14,040 นะคะทุกคนเลขสวยนะ 14040 นะ ไปซื้อกันเลยทุกคนงวดหน้า <laughs> อ่ะปั่นไปก่อนทุกคน แตกเป็นวายมีอะไร เอ้ยลูกเอมา สวยไหลไปลูก ไหลโอ้ยไม่ไหลแล้ว245บอกแล้วค่ะทุกคนบอกก่อนเลยว่า ทุกครั้งที่หนูจะซื้ออะลองสังเกตดูดีๆนะหนูจะซื้อเวลาที่มันมี กรอบทองนะคะทุกคน อุ้ยไหลไปขอชิงโอ้โหชิงแถว2ไม่เอาก่อนไม่เอาก่อนยังไม่มีกรอบทองนะ ไม่กรอบทองก็เราดูตัวแพงนะคะทุกคน จัดไป ไม้ที่สอง รอบที่สองทุกคน รอบนี้ลองหมุนดูดีกว่าเนาะลองหมุนแบบ หมุนล่างก็พอทุกคน เอาเป็น12ละกัน ก็คือ จะได้รู้ไงทุกคนว่าอุ้ยนิดเดียว จะได้รู้ว่าระหว่าง8 8 8 8กับ8คูณ12อันไหนจะแตกเยอะกว่ากันนะคะ คือลองไปเรื่อยทุกคนเขาไม่ได้บอกมาไงอุ้ยเต็มแผงไป 3,720 เขาไม่ได้บอกไงทุกคนว่าต้องหมุนหรือเปล่าแต่ว่ารอบนี้เราจะลองหมุนดูนะคะ เบาๆไปก่อนทุกคน 5,520 นะคะ อุ้ย10สวยไหลไปลูก โอ้โห600อุ้ยชิง สวยขอเป็นเคแถวสองโอ้ยเคสองมา โอ้โห A3 ก็ยังดีทุกคน K2 ก็ได้ ได้ทั้งสองเลย ได้ทั้งสองเลยนะ รอบสุดท้ายอุ้ยยังไงลูกแปะนอนไม่ลงเลยนะคะแปะนอนลงคงจะ สุดจัดเหมือนกันทุกคน อ่ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนเราก็ได้มาทั้งหมด 13,380 รอบที่แล้วยังเยอะกว่านะคะทุกคนแต่ก็ไม่ได้เสียเอายังไม่ได้เสียนะคะทุกคนก็คือกำไรตอนนี้คือกำไรเน้นแล้วนะแต่เราขออีกสักหนึ่งไม้ก็แล้วกันนะคะทุกคนขอจัดอีกสักไม้เนาะ เอาเป็น8คูณ14ลองดูทุกคนเราจะลองไปดูนะ ว่าถ้าสมมติว่าเกิดว่าใคร อยากปั่นทุกคนอยากซื้อไม้5,000ใช่ไหมก็ดูเลยว่าหมุนกับไม่หมุนมันต่างกันยังไงนะคะ ขออย่างเดียวอย่าตกหลุมดำก็พอทุกคน มา ถ้าเกิดว่าใครอยากลอง20คูณ20ก็ไม่ว่านะคะทุกคนจัดได้เลยนะแต่ว่าสำหรับหนูเองอ่ะไม้5,000มันเสี่ยงเกินนะคะทุกคน อ่ะ14ยังไงลูก มันเสี่ยงเกินโอเครอดรอดรอดทุกคนอ่ะมาลุ้นกัน มันเสี่ยงเกินจริงๆนะไม้5,000อ่ะแล้วเราซื้อ5,000ทุกคนแล้วถ้าตกหลุมดำอ่ะลองคิดดูดิ มันแบบพูดไปแบบนั้นเลยนะคะทุกคน โอ้โหชิงแถวเดียว โอเค โอ้ยสวยหลายๆไปลูก 1,820อุ้ยขอเป็น Q1 Q1 โอ้โห Q1 ไม่ลงรอบสุดท้าย โอ้โหทุกคน ไม้สุดท้ายคือขาดทุนเลยนะได้มาแค่ 3,290 ทุกคนอ่ะก็เห็นความต่างกันแล้วนะคะทุกคนความต่างแล้วก็ โอกาสที่จะเสี่ยงนะทุกคน อ่ะก็มาสรุปกันเลยแล้วกันนะคะว่า ถ้าสมมติว่า ให้ซื้อไม้ 5,000 นะ แนะนำนะคะทุกคนอันนี้ส่วนตัวนะคะไม่ต้องหมุนก็ได้นะคะทุกคนถ้าว่าเรามาเล่นในช่วงที่เขากำลังจ่ายอยู่กำลังจ่ายอยู่กำลังแตกอะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแตกแน่นอนไม่จำเป็นต้องหมุนนะคะทุกคน แล้วก็เมื่อกี้ก็ได้ลอง8คูณ12ไป8คูณ12ก็ถือว่าได้อยู่ไม่เสียนะคะทุกคนแต่พอมาลองไม้สุดท้ายคือ8คูณ14 14มันเยอะกว่า12อยู่แล้วถูกไหมแต่ก็ไม่ได้จ่ายหนักเลยทุกคน เนาะก็ ถ้าสำหรับหนูเองอะถ้าเกิดว่าใครนะทุกคนใครที่ดูคลิปหนูนะอยากลอง20คูณ20ก็ไม่ว่ากันทุกคนอยากหมุนบนหมุนแล้วแต่เลยนะคะเอาที่สะดวกเลยแต่ว่าหนูเองอะรู้สึกว่า ซื้อไม้ 5,000 อะถ้าว่าตกดำคือเสียเลยอะทุกคนแบบ 5,000 อะทุกคน5,000 อะสำหรับหนูมันเยอะมากนะ อ่ะก็ตามนี้เลยนะคะทุกคนก็ได้แค่นี้มานะ 25,373 นะทุกคนกำไร 15,000 นะคะถือว่าได้กำไรอยู่นะคะทุกคน อ่ะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กับช่องของหนูด้วยนะคะแล้วก็อยากให้ทำเกมอะไรอีกค่ายไหน อาแปะหมุนยังไงเท่าไหร่ก็ว่ามาได้หมดเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาจัดให้ทุกเกมทุกค่ายเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ากลุ่มบนไทม์ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนะทุกคนหนูปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะก็ฝากกด Subscribe ช่องสำรองหนูด้วยทุกคนอีกหนึ่งช่องนะคะ V3 นะจ๊ะก็ไปติดตามชมกันเยอะๆนะคะทุกคนติดตามกันเยอะๆนะอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ